วิธีใช้ RSI ยังไงให้เซียน RSI หรือ Relative Strength Index ภาษาไทยเรียกสั้นๆว่าดัชนีวัดแรงสัมพัทธ์ เป็นหนึ่งใน indicator ยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือคนไทยใช้กันเยอะมาก เพราะสามารถบ่งบอกโมเมนตัมว่ามีแรงซื้อหรือแรงขายมากกว่ากัน โดยปกติแล้วค่า range ของ RSI ก็มักจะอยู่ที่ 14 หมายความว่าใช้แท่งเทียน 14 แท่งย้อนหลัง โดยใช้ค่าเฉลี่ยของแท่งเขียวหารด้วยค่าเฉลี่ยของแท่งแดง จนออกมาเป็นค่าของ RSI ค่า RSI ก็จะอยู่ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 100 หาก RSI มากกว่า 70 แปลว่ามีแรงซื้อเยอะเกินไป หรือที่เราเรียกกันว่า overbought หาก RSI น้อยกว่า 30 แปลว่ามีแรงขายเยอะเกินไป หรือที่เราเรียกกันว่า oversold ส่วนในช่วง 40-60 มักเป็นช่วงพักตัวที่ไม่ได้แสดงโมเมนตัมออกมาอย่างชัดเจน แต่การใช้งานไม่ได้หมายความว่าพอถึง overbought เราจะไปกด sell เอาดื้อๆ แบบนั้นยิ่งจะมีแต่โดนลากจนพอร์ตแตกได้นะ อย่ามองว่าโซน 30-70 ของ RSI เป็นขีดจำกัด แต่ให้มองว่าเป็นเขตพลังแทนจะดีกว่าครับ ยิ่ง overbought แล้วไปแตะ 70 แล้ว sideway ต่อเหนือโซน RSI 70 แปลว่าแนวโน้มขาขึ้นแข็งแรงมาก หากมีออเดอร์ก็เราก็สามารถถือ run trend ต่อไปได้ แต่หากไม่มีก็รอกราฟย่อลงมาและหาจังหวะเข้าเทรดในขาขึ้นต่อไปที่ time frame ที่เล็กลง EP หน้าไว้มาต่อการ RSI ใช้ยังไงให้เซียนฝากติดตามไว้ก่อนนะครับ